วันนี้เป็นวันเวิร์กช็อปครั้งแรก
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างของ ผู้ที่เข้าร่วมการเวิร์กช็อปของวันนี้นะครับพี่หนึ่งเชียงใหม่เราก็เคยเห็นเขาอยู่ใน YouTube bigboychannel ก็ขี่รถกับผมนี่แหละครับก็เป็นมีเทรนเนอร์โดยช่างมิตรจากศูนย์ Tartmotorrad Nakhonsawan วันนี้ทำอะไรไปมั่ง
ก็ที่มีก็คือมีเป็นน้ำมันเครื่องครบระยะแสนไมล์นะครับแล้วก็มีน้ำมันเกียร์ primary ของน้ำมันเครื่อง
ครับ
ครับแล้วก็เช็คพวกเบรกใส่พงใส่พาน
ช่างมิตรทำอะไรนอกจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่เราเป็นเทรนเนอร์ให้เขาแล้วก็จัดการไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวมีภาพระหว่างทำให้ดูนะครับ
ก็จะมีตั้งสายพานครับ สายพานที่ล้อหลังมันหย่อนไปหน่อย
ตั้งสายพานล้อหลังมันยอน
ตั้งใหม่
เดี๋ยวตะกี้ผมในฐานะที่ไม่ใช่ช่างนะผมเห็นเรามีเครื่องมือในการวัดเช็คสายพาน
ใช่ครับมี tension ของ belt tension belt
เดี๋ยว tension belt วัดความตึง
วัดความตึงครับ
นะครับแล้วก็รถที่หนึ่งเข้ามามีอาการมีโฮสโชว์
มีติดโค้ดครับแบบเซนเซอร์มีปัญหา
อันนี้นอกจากการถ่ายน้ำมันเครื่องที่พี่หนึ่งเขาจัดการเอง นอกนั้นเราก็ทำการเช็คให้เรียบร้อยนะครับ รับรองกลับไปซิ่งได้เลยครับ
เชียงใหม่ถึง
แป๊บเดียว
ผมพูดแน่
เชียงใหม่แป๊บเดียว
ขามา6 ชั่วโมงขากลับน่าจะแค่4
เรา ชาวแก๊งลูกศิษย์พี่กุ้งเราทำได้แป๊บเดียว ตอนนี้ก็เหลือประกอบมีแถมดัด
ชายกระเป๋า
ตัวสเกิร์ตกระเป๋า
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีเบี้ยวหน่อยนึงเนื่องจากขี่มาแล้ว
เป็นปูดมา
หลายปี
7 ปี
และหลายกิโลด้วยเพราะว่าพวกเราขี่กันจริงๆนะครับดีใจที่ได้รถคันนี้มาทำการเวิร์กช็อปเพราะว่าเราจะมีปัญหาที่เราเจอต่อเนื่องจากการถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมัน primary น้ำมันเกียร์นะครับเราก็มาเจอส่วนหนึ่งที่เครื่องเดินไม่เรียบเกิดจากอะไรเห็นช่างมิตรมีการวัดไฟ
เกียร์ ครับว่าชาร์จปกติไหมเวลาเครื่องยนต์ทำงาน
เพราะว่ามันโชว์
ใช่ครับโวลต์ที่เกิน
โวลต์ขึ้นเยอะ ครับตอนนี้ไฟมาตรวัดก็ผิดปกติ
มาปกติครับ
มันขึ้นเกินแต่ว่าเรารู้แล้วว่าตอนนี้มาตรวัดเราผิดปกติอยู่โดยการเช็คเอาตัวมิเตอร์จับข้างนอกว่าจริงๆแล้วเราชาร์จไฟกี่โวลต์
มิเตอร์ วัด ที่แบตเตอรี่ครับ เครื่องยนต์เวลาเครื่องยนต์ทำงานต้องไม่เกิน14 โวลต์
ครับ
14 โวลต์ได้นิดหน่อยครับ
แต่โชว์เกินแต่จริงๆไม่เกิน
แต่ถ้าปรับโชว์เกิน จริงๆไม่เกินครับ
นะครับจะได้สบายใจระหว่างการขับขี่ส่วนเรื่องเบรกเรื่องอะไรก็เรียบร้อยเปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้วเรียบร้อย
ขี่จนรถขาย
ขี่จนน็อตขาด
ขาดหรือขายไม่ขายไม่รู้
ของผมขี่ไปไอ้ตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหมที่มันขาดมันก็ค่อยขาด
นะครับคอท่อเนี่ยนะ
คือใช่ ผมมีการปิดคอท่อมันร้อนแล้วสะเทือนเพราะว่าเราขี่กันมันก็ค่อยๆฉีกขาด แม้กระทั่งรถที่แข็งแกร่งแบบฮาร์เลย์แต่ว่าผ่านอายุการใช้งานไปมันก็เกิดเหตุการณ์พวกนี้ได้แต่เราแก้ปัญหาโดยการที่เราดูแลมัน maintenance มันบ่อยๆสิ่งที่เราจัดเวิร์กช็อปขึ้นมาเพราะว่าอยากจะให้ เพื่อนเพื่อน biker ที่อยู่ที่บ้านบางทีไม่สะดวกในการมาถ่ายน้ำมันเครื่องจะออกทริปแล้วหรือว่าอะไรแล้วถ้าคุณมีประสบการณ์การ ถอดน็อตก้นแท้งถ่ายออกมาต้องถ่ายยังไงการลำเลียงน้ำมันใหม่เข้าไปขั้นตอนอะไรเงี้ยเราจะบอกให้แล้วก็จะบอกปริมาณใช่ไหมครับของการใช้แล้วก็
วิธีเช็คระดับน้ำมันเครื่องร้อนเครื่องเย็น
บาง วิธีเช็ค แล้วเดี๋ยวเรามีคู่มือกลับไปให้ด้วยบางคนไม่บางคนเราผมนี่แหละ ขี่อย่างเดียว ถ้าน้ำมันขาดผมยังไม่รู้เลยว่าวัดขึ้นมาแล้วขาดผมจะต้องเติมเพิ่มไปเท่าไหร่แล้วก็ ต้องเติมน้ำมันเบอร์อะไรผมรู้แต่ว่าซื้อน้ำมันของฮาร์เลย์แต่จริงๆแล้วเรามีความรู้ตรงนี้ติดไว้นิดนึงเพราะว่าเวลาเราเดินทางบางทีเราไม่ได้เจอร้านที่ขายน้ำมันของฮาร์เลย์